ผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับสองสายฝ่าผ้ารวยเนาะครับผม มื้อนี้ก็ได้พาท่านผู้ชมมาติดตามเบิ่งแนวทางโชคลาภ ที่วัดปู่ ห้าเจ็ดแปดเนาะครับมาติดตามเบิ่งเลขวิ่งสามล้านปูเนาะครับผม ก่อนสิไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยนำ เนาะครับผมไปฟังนำกันครับว่าปู่เพิ่นสิว่าจังไดเนาะครับผม
อ้อว่าเพื่อนรอก็รอ มื้อนี้นี่รอเลขหลักสิบตัวเดียวแต่ว่าเลขกันเฮ็ดเฮ็ดมาน่ะมันมีจังซี่
ติงไว้แล้วบ่ปู่ ติงไว้แล้วติครับ
นี่ล่ะ เรารอเลขหลักสิบได้กัน มันสิตรงกันบ่งวดก่อนก็ได้สาม มันก็มาสามหลักสิบสามแปดนี่
อืมมาตามหาเลยค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี เพิ่นถ่าอยู่ เอาสองห้าเก้า
อืม คือ ล่อหลักสิบตัวเดียวมันสิตรงกันบ่
ค่ะ
งวดก่อนเนี่ยได้สามมันตรงกันมันส่วนกันมันก็มาสามหลักสิบตะวันไปตาราง
ค่ะ
บ้านนี้เลขวิ่งสามล้านงวดก่อนก็เจ็ดกับเก้าที่วางให้ฟังแม่นบ่ล่ะบ้านนี้ก็เจ็ดกับเก้าอีกบ้านนี้
ค่ะ โอ
ซุ่มเขาเจ้าวิ่งเด้ผู้เขาเจ้ามีเงินเด้
้
ครับ
ก็เอามาแล้วนะ
ค่ะ
บ้านนี้เลขเนี่ยมันส้นเก้างวดก่อนมันส้นเจ็ด
คือมีเงินวิ่งหลายแท้ติ
เอาเขารวยเนาะ
ก็เจ้าเรียนหลายเนาะก็เจ้ารวย
เขารวยเนาะเขาก็มีวิ่งหลายแล้วเนาะ
แต่ว่าเฮานี่เนาะแต่ก็เจ้ารวยล่ะ
ไปตะสีตะสาเขาก็สิไปวิ่งสามล้านนั่นก็ขายให้ขายหน้าพู้นแหล้ว
ใครได้ก็บ่พอเด้
มันยังบ่พออยู่นั่น
ค่ะ
แต่ว่ามันเด่นน่ะมันเด่นตัวนี้ตัววงกลมให้นี่
สำหรับ ก็เจ้ามีเงินเนาะ
บ้านนี้เลขวิ่งเนี่ยให้วิ่งหากับเก้าบน
ติดแน่นอนมันบ่ปัว
เออบ่เสียเงิน ว่านี่เลขตารางบ้านนี้ มันมีที่ไปที่มาคือกันล่ะ
ตัวเดียวเลย
ผู้ลางคนปฏิว่าเอาเลขปูที่ศูนย์มาปล่อยบ่แม่น
ค่ะ
สิบสองหนึ่งเป็นสิบสอง บวกลบคูณหารแล้วได้หกว่างั้นงวดนี้ได้หกก็เลยเอาไปใส่หกสอง บานนี้สิบสองสองเป็นยี่สิบสี่คูณหลักหน่วยสี่มันบ่มีมันเหลือสองกับที่มาคือมันก็หกสองสองหกบานนี้กำลังวันสิบห้าได้บ่นี่ ที่มาของมันก็คือถึงวันวันสิบห้าหนึ่งกับห้าเนี่ยไปตัวหนึ่งห้าที่ไปบนหนึ่งกันไปไปตารางนี่คือที่มาของมัน
กำลังวันหนึ่งกับหา
หกสามเนี่ย ให้ว่าว่าเป็นตัวกันไว้ซื่อๆหกสามหกสามหลักแสนมันมายากมันก็มี
สามสาม
สามเก้า
ปีหนึ่งมันก็ผิดอยู่สองสามเดียว
เจ็ด สามเก้าเจ็ดกำลังวัน
หลักแสนน่ะนะ
หก
วันจันทร์เนาะ
มันก็มีสิทธิ์มาได้คือกันแต่ว่ามันหน่อย
สาม ได้พรติด
เลขสามตัวนี่ใส่ตัวตัวเดียว
เก้าสามหาคือ
เลขสามตัว
ยึดกองสลากไปรักรถนะ
แล้วว่าคือ ล่อเลข
ออกอีก
ล่อเลขลักที่บน
ค่ะรอดหลักสิบบน
บ่ายสองโมง
ค่ะ คือมาหัดนอน
คือได้
มาหัดมานอนข่าวป่ะเนี่ย ฮะ
คันได้รัด
หาฮัด
โทรมามันส่ง
มานอนหาบอ มันหาปู มานอนหาใบสองเลยนี่เดี๋ยว
โทรมาแล้ว
เพิ่น
ก้อนหมูเลยนี่
เพิ่นเมียบ่เนาะ
อ่า
อย่าว่า
สุเพียบ
มันหลาย คลิปหลายอย่างที่มาทั้งเราเอาเลขหลักสิบว่าหันกันเบิ่งแล้วรวยเก้าหาบ่ได้มากระโทษมาสามหลักสิบตัวเดียว
อ่า
มันก็ออกสามแปด มาเลยก็
รอบ่ายสองเนาะ
เดี๋ยวบ่ายสองก็เจ้าที่กลับมาอีก คือว่าเพิ่นกันได้เลขหลักสิบมาปั๊บนี่
สรุปเลยบ่ครับ
อืมบ้านบ่บ่นมันก็ล่างหล่นหลักสิบโลดบ่ผ่าน
สิ สิสรุปเลยบ่ครับบาดนี้
เออหลักสิบ ว่าหันก็มาสามบ้านนี้โยมโทรมาปูสามสามเด้อว่าซั่นมันบ่มีดอกสามสาม
ไง
มันมาสามหลักสิบมันบ่ออกไปดอกสามสาม บ้านนี้สามแปดแปดสามให้ไปเจ็ดสามสามเจ็ด บ่ซื้อเป็นหยังบ่ซื้อเลขตัวเก่า ก็เลยบ่ได้ <laughs> มันบ่มักมามันออกไปแล้วนะ
นี่ยังล่ะ
สามแปดแปดสามมันออกแล้วเลยว่าเอาเลยบ่ได้
ค่ะ
มามาฝันน่ะเหรอฝันว่า เขาแกบักโม่มา <laughs> แกบักโม่ว่าให้เต็ม
มันมันจะบ่มีศูนย์บ่ปู่
เรียกไว้รอเลยไม่พูด
สิบ่มีศูนย์บ่
ย่านมันมีศูนย์เลขแล้วนะเออ
บักหม้อนั่น
งวนวันกับวันว่า ไปงานปริวาสนี่
ผู้หญิงหรือผู้ชายมาให้
ห้วยผู้ชายด้วยเอามาให้
หาศูนย์นะครับละปู่เอ้า
<laughs> ย่านย่านแนวเดียวย่านทะเบียนรถ
เอ้า
นั่น
บ่ต้องไปย่านเลย
ตรงมาตรงกันอยู่ได้ป่ะนี่
โอ
ผมย่านแม่นหาศูนย์อ้ยู่
อ่า
ยเนาะตีว่าได้แทนตรงทะเบียนรถโอ้ยลืมคิดได้เนี่ย
เออ คันบ่ออกหาศูนย์กับหาเก้านะเลข เล่งใส่สองถูนี่
ค่ะ คำว่ามันต้องติดละเนี่ยมันต้องติดละเนาะ
อ่า
ปกโม่เนาะ
ทั้งบนทั้งล่าง
บ้านนี้ ลักลอยมันนั่นเพิ่นโทรมาบอกสามตัวเดียวงวดก่อนน่ะเจ้หน่อย
เอ้า
อาจารย์หน่อยผู้บรรทาย
ค่ะ
บ้านนี้ก่อนที่ตายโทรมาบอกสองตัวเดียวหลักร้อยเพิ่นก็เก่งคือกันเด้งหลักร้อยงวดก่อนสามเจ็ดเก้ามันผิด
ค่ะ อ๋ออ๋อ
งวดนั้นสามงวดนั้นหกสามแปดล่างเจ็ดหนึ่งปีนกับตาลปัดกันเลย บนเป็นล่างล่างเป็นบน
ค่ะ
บัดนี้โทรมาบอกสองหลักร้อย
โอ้ ก็เราสีเสียไปเนาะ
เออก็เลยให้โยมไป
สอง
สองห้าศูนย์
เอาเว้าเลี้ยงบักโม่คือหอมบักโม่
เลขสามตัวมันมันจะมีสองห้าศูนย์
มันอยากว่ะ
คือหอมบักโม่ขึ้นรถแท้เว้าเลี้ยงบักโม่
ฮะ
หอมบักโม่ไหม
เขา ห้อยได้พากินหมดแล้วเนาะโอ้ไม่น้อยก็งามยินมาเจียง แกว่าไงเนาะ
กินเลิกเดีย
เพราะว่าเขาว่าจังที่ว่า คือได้ยินข่าวว่าปูมักบักโม่ว่าซั่นมึงหอย กับมักอีหลีนั่นล่ะเนาะมันมีบักโม่แล้วบนหัวสันหอนเขา
สันเอาโมกกับโครวดเดีย
ว่าแกบักโม่มาให้อีหลีแม่ฟันนั่นแม่ว้าย
ค่ะ
ว่าเลขที่มีศูนย์หมอผู้ชายได้แกมาให้
ห้าศูนย์แล้วครับ
อ่าผู้ชายแต่ว่าผู้ชายผู้เดียวแต่ว่าผู้เฒ่าเลยขี่รถอีกเอามาแกเทไว้นี่ล่ะเทไว้นาคุณนี่ไม่แต่บักโม่
อ๋อ สิเป็นเก้าห้าศูนย์ซ้ำบ่บาดนี้
อืม มันก็เป็นไปได้ว่าว่างวดก้อนคือว่าไปว่างผู้เฒ่าหาไปมันว่าผู้เฒ่าก็เก้าให้กับสามมันออกสามเก้าเก้าสามล่างออกห้าเก้าเก้าหาเห็นบ่ <laughs> ผู้ชายแต่ว่าเป็นผู้เฒ่า แกบักโบ้มาให้ไม่ตัวเนื้อมั่ง มาในผู้ว่าว่า บักโบ้เนี่ยคือว่า <laughs> มันจะเป็นศูนย์หมอเกิดว่าอยู่
ฝันได้ฝันกินฝันได้ฝันกินได้นี่
นั่งพิจารณาอยู่
ฝันแบบนี้ฝันได้ได้นี่
ว่าผู้ว่าผู้เฒ่ามันเก่าผู้ชายก็หาแม่นว่า
ครับ
บักโม่
ศูนย์
กลมๆเด้อป่านนี้
ตีง่ายตัวนี้
<laughs> สงสัยอยู่เด้สงสัยเลขห้าศูนย์ห้าเก้านี่เด้
ค่ะ
ขันกลับก็กลับไว้เบาๆแต่ว่ามันมาลักเจ็บนี่
อืม สรุปเน้นเน้นปู่ 578 นะฮะ ก็รอยบ่ายสองเนาะ
มันว่าห้าศูนย์อยู่ห้อย
ตัวเอ็ด
งานโน้มเอฟซีก็สิได้หลายอยู่ตัวขันตัวหัวผู้มักเด้ เออเดือนตะเก้ามันสิได้หลาย <laughs> เขาก็เลขรถ
ท่านได้ซื้ออยู่ท่านได้ซื้อได้ปู่
เออเออจะปาเด้อเนี่ยเด้อเลขห้าศูนย์นี่
ค่ะ ตัวสิซื้อไว้อยู่แต่ท่านได้ซื้อ
มันแน่เด้ดวงผู้คนเนาะมันวัดกันมาได้เด้
ค่ะ สิซื้อไว้อยู่ค่ะ
อยู่กับดวงซื้อไปยังไงมันก็ถือดอกคันที่ถือกัน
แม่นมันถือว่า ถือดวงมันถือทุกงวดนี่แล้ว ดวงมันดีโพด บ่ค่อยมีดวงเสียนะมีแต่ดวงดี
อืมอ๋อ ปีนั่นก็ ทะเบียนอยู่นี่ล่ะศูนย์หนึ่งแปดสามบอกว่ามันก็ออกทะเบียนแดง แปดสาม
นี่ ค่ะ
ทะเบียนไม่
ค่ะเอาแคปหน้าจอไว้สำหรับไอ้ปู ห้าเจ็ดแปด ขอบมากกันเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เดือนสกาวก็สิขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยนำอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผม สำหรับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่เขามาเบิ่งซบคลิปนี้ก็ ขอให้มีโชคมีลาภนำกันเนาะครับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสี่เนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาท่านผู้ชม เพียงแค่นี้แหละครับขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยนำอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผม สำหรับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่เขามาเบิ่งซบคลิปนี้ก็ ขอให้มีโชคมีลาภนำกันเนาะครับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสี่เนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาท่านผู้ชม เพียงแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ